ช่วงนี้พาทุกท่านมาชมภาพการเปิดโชว์รูมบิ๊กไบค์ Yamaha Rider Club ขอนแก่น ของบริษัท CK เจริญยนต์จำกัด ผู้จำหน่ายมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ Yamaha ในจังหวัดขอนแก่น ที่ตั้งมายาวนานกว่า 30 ปี โดยพิธีเปิดครั้งนี้ได้มีการเชิญสมาชิก Yamaha Rider Club ทุกคนนะครับที่ออกรถไปก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็น YZF R1 MT-07 Bolt MT-09 นะครับก็มาร่วมงานครั้งนี้กันอย่างคึกคักทีเดียวครับ นี่คือสมาชิก Rider Club ของ Yamaha ที่เป็นแฟนรายการของมอเตอร์ไซค์เรานะครับ หลังจากที่ได้มีการแนะนำตัวเรียบร้อยแล้ว ทุกคนต่างก็ยินดีที่รายการของเราได้มีการนำเสนอภาพของงานครั้งนี้ออกสู่สาธารณชน นอกจากนี้แล้ว Yamaha ยังได้มีการเชิญเดชาไกรศาสตร์และเฉลิมพลผลไม้สองนักแข่งแชมป์ All Japan ของ Yamaha มาโชว์ตัวในงานครั้งนี้ โดยเปิดโอกาสให้สมาชิก Yamaha Rider Club ทุกคนนะครับได้ขอลายเซ็นและพูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง การเปิดโชว์รูมบิ๊กไบค์ Yamaha Rider Club ขอนแก่นเป็นครั้งแรกในเขตภาคอีสานนะครับต้องถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ของบริษัท CK เจริญยนต์ โดยมีคณะผู้บริหารของ Yamaha ทุกคน ประกอบไปด้วยมิสเตอร์ชิเงโอะฮายาคาวะ ประธานกรรมการบริหาร คุณประพันธ์พลธนวสิทธิ์รองประธานกรรมการบริหาร และคุณจิตนาอุดมทรัพย์ ผู้จัดการใหญ่ด้านการค้า รวมถึงคุณสงสุดา มนัสบุญเพิ่มพูนนะครับก็มาร่วมงานครั้งนี้กันอย่างครบถ้วน โชว์รูม Yamaha Rider Club ขอนแก่นนะครับมีพื้นที่ประมาณ 1,920 ตารางเมตร มีความใหญ่โต OR ทันสมัยนะครับสามารถรองรับการบริการลูกค้าได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบ จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ Yamaha ทุกรุ่นนะครับโดยมีพระเอกก็คือ YZF R1 และ R1M นะครับซึ่งขณะนี้ YZF R1M รุ่นท็อปนะครับราคา 1,199,000 บาท Yamaha นำเข้ามากว่า 30 คันนะครับปรากฏว่ายอดจองหมดสิ้นเรียบร้อยไปแล้ว และคันนี้เป็นลายพิเศษนะครับทีมแข่งที่ทำขึ้นมาเพื่อการโชว์ ส่วนสีพิเศษฉลอง 60 ปีของ Yamaha ที่เป็นลาย Speed Block สีเหลืองนั้นนะครับไม่มีโชว์ในงานครั้งนี้เพราะว่านำเข้ามาเพียง 20 คัน หมดแล้วหมดเลย ส่วน 2 คันนี้ก็คือ MT-09 รุ่นธรรมดาและ MT-09 Street Rally ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท และ 453,000 บาทครับ มันคือสปอร์ตกึ่ง motard นะครับเครื่องยนต์ 3 สูบเรียง ให้พลังอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม เอาส่วนดีของเครื่องยนต์ 2 สูบ และ 4 สูบมารวมกัน เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ ที่ให้แรงม้าสูงสุดถึง 115 แรงม้า พลังแรงบิดเหลือเฟือ drift เข้าโค้งได้อย่างสบายๆ ส่วนคันนี้ก็คือ MT-07 บิ๊กไบค์ขนาดกลางเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง ปริมาตรรวมอยู่ที่ 700 ซีซีนะครับเป็นกลุ่มบิ๊กไบค์ขนาดกลางที่ถือว่ามีตลาดใหญ่ที่สุดในขณะนี้ โดย MT-07 รุ่นธรรมดานะครับราคาวางไว้ต่ำสุดที่ 299,000 บาท เป็นราคาที่จับต้องง่ายนะครับ และก็ราคาไม่แพง ส่วนมุมนี้เป็นมุมของ Yamaha Bolt R และ Bolt C นะครับ นี่คือรถ cruiser สไตล์ bobber ที่หลายคนบอกว่าขับขี่ง่ายนะครับ เบาะนั่งเตี้ย เครื่องยนต์ V-Twin 60 องศา Single Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบ มีปริมาตรรวมอยู่ที่ 950 ซีซี พิธีเปิดเริ่มต้นขึ้นโดยคุณภูวนาถอุดมวุฒิวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัท CK เจริญยนต์จำกัดขึ้นกล่าวเป็นคนแรกนะครับ และก็ตามด้วยมิสเตอร์ชิเงโอะฮายาคาวะ ประธานกรรมการบริหารของ Yamaha ขึ้นกล่าวเป็นคนที่ 2 จากนั้นก็มีการเชิญคณะผู้บริหารของ Yamaha ทุกคนขึ้นบนเวทีเพื่อกดปุ่มเปิดโชว์รูมอย่างเป็นทางการ และในช่วงนี้เราจะมาฟังคำสัมภาษณ์ของคุณอานนท์อุดมวุฒิวงศ์กรรมการผู้จัดการของบริษัท CK เจริญยนต์จำกัด ให้สัมภาษณ์อย่างไรลองฟังกันดูครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายอานนท์ อุดมวุฒิวงศ์นะครับ กรรมการบริหารบริษัท CK เจริญยนต์จำกัด ประวัติคร่าวๆของบริษัท CK เจริญยนต์ก็ได้เริ่มก่อตั้ง มาตั้งแต่ปี 2529 เป็นเวลา 30 ปีแล้วเพราะจนถึงวันนี้ปี 2559 ยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ ได้ทำการเปิด Yamaha Rider Club ขอนแก่น ซึ่งจุดนี้ที่เราเปิดเพื่อรองรับ ลูกค้าในเขตภาคอีสานตอนบน ซึ่งมีความรัก มอเตอร์ไซค์และหลงใหลในรถที่มี CC ขนาดสูงบิ๊กไบค์ที่ต้องการสมรรถนะความคล่องตัว ปัจจุบันตลาดก็หันมานิยมมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มากยิ่งขึ้น ดังนั้น ตรงนี้เนี่ยผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทาง ลูกค้าจะให้ผลการตอบรับของ YM Yamaha Rider Club ขอนแก่นเป็นอย่างดีนะครับ Yamaha Rider Club ขอนแก่นนะครับมีพื้นที่อยู่ประมาณ 2 ไร่ 2 ไร่นี้เราก็จะประกอบไปด้วย ในเรื่องด้านขายการขายที่หนึ่งเรามี ครบทุกโมเดลของ Yamaha ไม่ว่าจะเป็น ตัวเล็กสุดก็คือ MT-07 MT-09 แล้วก็ตัวใหม่ MT-10 ในสาย Naked ส่วนในสายสปอร์ตก็จะมี R1 R1M ในสาย Touring ก็จะมี FJ 09 Super Tenere ให้ได้เลือกสรรทุกครบในทุกโมเดลที่ Yamaha มีมาจำหน่ายในเมืองไทยครับผม ในส่วนของอะไหล่เราก็มีครบถ้วน สามารถรองรับลูกค้าที่ต้องการอะไหล่ได้ในทุกรูปแบบของ Yamaha Big Bike ส่วนงานบริการเนี่ย เราก็ มีห้องพักรับรองลูกค้าที่มาตรฐาน ส่วนบริการ 4 เบ ทีมงานช่างที่ครบครันทันสมัย สามารถบริการลูกค้าได้ที่เป็น Yamaha รถ Big Bike เนี่ยได้ครบทุกรูปแบบเลย นะครับแล้วก็ในส่วนเสริมก็คือในส่วนด้านกิจกรรม ตรงนี้ในรถบิ๊กไบค์เนี่ยสำหรับ ผู้ที่ชื่นชอบการ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมการขับขี่เบื้องต้น เราก็จะมีคอร์สที่เราจะแถมให้ลูกค้าฟรีๆเลยเราจะจัดขึ้นปีหนึ่ง2 ครั้ง ในส่วนของด้านการทริปเราก็จะพยายามจัดให้อยู่ในอาจจะเป็นทริปเล็กๆก็อาจจะมีทุกอาทิตย์ ในส่วนของทริปใหญ่ๆเนี่ยเราก็พยายามจัดสักไตรมาสละครั้ง เพื่อให้ลูกค้าได้มีการพบปะสังสรรค์กัน ท้ายสุดนี้ก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าและแขก VIP ทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วมงานเปิดตัว Grand Opening Yamaha Rider Club ขอนแก่น ในวันนี้ แล้วก็ฝาก ทุกท่านติดตาม Facebook Fanpage Yamaha Rider Club ขอนแก่นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะมีข้อสงสัยหรือต้องการทราบข่าวสารทุกอย่างต่างๆเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบให้ อย่างรวดเร็วทันใจนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับผม
ตลาดบิ๊กไบค์ในช่วง 7 ปีที่ผ่านมานั้นมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี จากยอดขายรวมไม่ถึง 2,000 คันเมื่อ 7 ปีที่แล้ว ในปีนี้นะครับปี 2559 จะมีตัวเลขการขายรวมทุกยี่ห้อทะลุเกินกว่า 20,000 คันเป็นครั้งแรก และจากนี้ไปนะครับตลาดมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ยังอยู่ในช่วงขาขึ้น สวนทางกับภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่มีการชะลอตัวสำหรับโชว์รูมบิ๊กไบค์ Yamaha Rider Club ขอนแก่นจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวบิ๊กไบค์ที่ให้บริการทั้งด้านการขายอะไหล่พร้อมด้วยศูนย์ซ่อมมาตรฐานโดยมีช่างผู้ชำนาญการให้บริการกันอย่างมากมาย นอกจากนี้แล้วยังมีมุมของอุปกรณ์ riding gear เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายคอลเลกชันนับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของบริษัท CK เจริญยนต์จำกัด ซึ่งเป็นผู้จำหน่ายของ Yamaha มายาวนานกว่า 30 ปี โดยการเปิดโชว์รูมบิ๊กไบค์ในครั้งนี้นะครับจะดูแลพื้นที่การขายในเขตภาคอีสานตอนบน ซึ่งมีกำลังซื้อที่สูงมากในขณะนี้ เอาละครับ เวลาในเบรกนี้ก็หมดลงแล้ว พบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ